ถอดรหัสปรัชญาจาก Rap God Eminem คำสอนจากชายผู้ใช้ความเจ็บปวดเปลี่ยนโลก หากพูดถึงราชันแห่งวงการฮิปฮอปที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลก ชื่อของ Marshall Mathers ที่ 3 หรือที่เรารู้จักกันในนาม Eminem ย่อมปรากฏขึ้นเป็นอันดับแรก ๆ เขาไม่ใช่แค่แรปเปอร์เจ้าของรางวัลแกรมมี่มากมาย แต่คือสัญลักษณ์ของนักสู้ ศิลปินผู้กล้าเปิดเปลือยบาดแผล และเป็นบทพิสูจน์ว่าเปลวไฟแห่งความโกรธและความเจ็บปวด สามารถหลอมรวมเป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ได้ เบื้องหลัง rhyme หรือ rhyming ที่สลับซับซ้อน และดนตรีที่ดุดัน คือบทเรียนชีวิตและแนวคิดที่ลึกซึ้ง ที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนได้ 1. เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลัง Turn pain into power นี่คือแก่นแท้ที่สุดในปรัชญาของเอ็มมิเน็ม เขาเติบโตมาในความยากจนข้นแค้น ครอบครัวที่แตกสลาย และการถูกบูลลี่ในย่านเสื่อมโทรมของเมืองดีทรอยต์ แทนที่จะจมอยู่กับความทุกข์ เขาเลือกที่จะใช้กระดาษและปากกาเป็นอาวุธ ระบายความโกรธ ความคับข้องใจ และความน้อยเนื้อต่ำใจทั้งหมดออกมาเป็นบทเพลง เพลงของเขาเต็มไปด้วยเรื่องราวส่วนตัวที่เจ็บปวด ทั้งความสัมพันธ์กับแม่ อดีตภรรยา และการต่อสู้ในฐานะคนขาวในวัฒนธรรมฮิปฮอป เขาไม่ได้ปกปิดบาดแผล แต่กลับนำมันมาตีแผ่ให้โลกรับรู้ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นผลงานศิลปะที่ทรงพลัง และเชื่อมโยงกับผู้คนนับล้านที่รู้สึกแบบเดียวกัน ทุกคนต่างมีบาดแผลและความเจ็บปวดเป็นของตัวเอง แทนที่จะปล่อยให้มันกัดกินเราจากภายใน จงเรียนรู้ที่จะใช้มันเป็นเชื้อเพลิง ขับเคลื่อนตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้า และสร้างสรรค์สิ่งที่มีความหมาย 2. พรสวรรค์เป็นศูนย์ ถ้าปราศจากพรแสวง Talent is nothing without hard work หลายคนอาจมองว่าเอ็มมิเน็มคืออัจฉริยะทางภาษา แต่สิ่งที่ทำให้เขายืนอยู่บนจุดสูงสุดได้ยาวนาน คือจรรยาบรรณในการทำงานที่บ้าคลั่ง work ethic เขามีชื่อเสียงในเรื่องการหมกมุ่นอยู่กับการเขียน rhyme การศึกษาพจนานุกรมเพื่อหาคำศัพท์ใหม่ๆ และการฝึกฝนเทคนิคการแรปจนถึงขีดสุด ภาพยนตร์เรื่อง 8 Mile ได้สะท้อนภาพนี้อย่างชัดเจน ตัวละครของเขาจะพกสมุดเล่มเล็ก ๆ ติดตัว และเขียนเนื้อเพลงตลอดเวลา ในชีวิตจริงก็เช่นกัน ความสำเร็จของเขาไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากการทุ่มเทอย่างหนักหน่วงจนไม่มีใครเทียบได้ เขาพิสูจน์ให้เห็นว่า การจะเป็นที่สุดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นั้น ต้องแลกมาด้วยการฝึกฝนอย่างไม่หยุดยั้ง พรสวรรค์อาจเป็นจุดเริ่มต้น แต่ความขยันหมั่นเพียรคือสิ่งที่พาคุณไปถึงเส้นชัย ความสำเร็จที่แท้จริงเกิดจากการลงมือทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเชี่ยวชาญ 3. จงเป็นตัวเองอย่างไม่เกรงใจใคร Be unapologetically yourself ในยุคที่ศิลปินมากมายพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงาม เอ็มมิเน็มกลับเลือกที่จะเป็นตัวเองอย่างถึงที่สุด เขาเปิดเผยด้านดื้อ ความไม่สมบูรณ์แบบ และความคิดที่ดิบเถื่อนผ่าน Alter Ego อย่าง Slim Shady ซึ่งเป็นตัวแทนของความโกรธเกรี้ยว และความบ้าระห่ำที่อยู่ในตัวเขา การสร้างตัวตนที่หลากหลายทำให้เขาสามารถแสดงออกทางศิลปะได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องติดอยู่ในกรอบ เขาไม่เคยพยายามทำให้ทุกคนรัก แต่เลือกที่จะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกและศิลปะของตัวเอง ซึ่งความจริงใจนี้เอง คือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลก อย่ากลัวที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา แม้ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบในสายตาใคร ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองคือเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด และจะดึงดูดคนที่ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นเข้ามาในชีวิต 4. Art of the Comeback ล้มได้ก็ลุกได้เสมอ ชีวิตของเอ็มมิเน็มไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แม้ว่าจะอยู่บนจุดสูงสุดแล้วก็ตาม เขาเคยเผชิญกับภาวะติดยาอย่างรุนแรงจนเกือบเสียชีวิต และหายหน้าไปจากวงการเพลงช่วงหนึ่ง หลายคนคิดว่ายุคของเขาได้จบลงแล้ว แต่เขากลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยอัลบั้ม Relapse และ Recovery ซึ่งเปรียบเสมือนบันทึกการต่อสู้ การยอมรับความผิดพลาด และการฟื้นฟูตัวเอง เขาลุกขึ้นมาจากจุดที่ตกต่ำที่สุด พิสูจน์ให้โลกเห็นว่ามนุษย์สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอไม่ว่าจะล้มหนักแค่ไหนก็ตาม ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงบททดสอบของชีวิต จงกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาด เรียนรู้จากมัน และใช้มันเป็นแรงผลักดันในการกลับมายืนหยัดให้แข็งแกร่งกว่าเดิม 5. พลังของคนนอก The Underdog Mentality ในฐานะแรปเปอร์ผิวขาวในวงการที่คนส่วนใหญ่เป็นคนผิวดำ เอ็มมิเน็มเริ่มต้นจากสถานะของคนนอก หรือ Underdog มวยรองมาตลอด เขาต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนอื่นเป็นสองเท่า ต้องใช้ฝีมือที่เหนือกว่า เพื่อลบคำสบประมาทและได้รับการยอมรับ จิตวิญญาณของมวยรองนี้เองที่กลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ มันทำให้เขาหิวกระหาย มุ่งมั่น และไม่เคยพอใจกับความสำเร็จง่ายๆ เขานำความรู้สึกที่ไม่สมบูรณ์แบบมาเป็นพลังในการต่อสู้ และเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างที่ขวางหน้าเขา การถูกมองว่าเป็นรองหรือเป็นคนนอกไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันคือความได้เปรียบ จงใช้มันเป็นแรงผลักดันให้คุณทำงานหนักขึ้น พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับชาติกำเนิดหรือภูมิหลัง แต่ขึ้นอยู่กับความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณเอง เอ็มมิเน็มเป็นมากกว่าแรปเปอร์ เขาคือเรื่องราวของการต่อสู้ที่ไม่สิ้นสุด คือบทกวีที่เขียนขึ้นจากความเจ็บปวด และเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับทุกคนที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ เป็นคนนอก หรือกำลังเผชิญกับมรสุมชีวิต ปรัชญาของเขาบอกเราว่า ไม่ว่าชีวิตจะโยนความท้าทายอะไรมาให้ขอเพียงเรามีใจสู้ ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และพร้อมที่จะเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นพลัง เราก็สามารถเขียนเรื่องราวความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเองได้เช่นกัน